ไปเจออีก
อืม
ไปเจออีกถ้ำหนึ่งนั่นหนูต้นไม้เบลอเลย
อืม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 
แล้วก็ต้นไม้อะไรเขาเรียกเรืองแสงหรือ หรือสีหรืออะไรอะนะ
อ่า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 
เกาะโขดหินเป็นเรืองแสงเลย แล้วก็ไปเจอถ้ำอีกโอ้ยดูแล้วสะอาดเลย
อืม
แล้วก็แกชี้ให้ดูเนี่ยมี นี่ได้มาอยู่เนี่ย
ไหนโชว์ได้ไหม
เป็น ไอ้นี้
โอ้สุดยอดจริงๆ
เนี่ย
อันนี้ของหลวงปู่ใช่ไหมพี่
เออ
โอ้
เนี่ย
แน่นอนจริง โอ้โหพี่นี่ลูกศิษย์นี่หว่า
<laughs> เนี่ย แล้วได้พระมาก็ แจกก็ไปเยอะ
แล้วพระที่ทำในถ้ำพี่ได้เขามาไหม
ไอ้นี่ก็หมดเลย
ใครเอาไปไหน
แจก
แจกหมดเลยเหรอพี่ได้มากี่องค์
เพียบเลย
อันเขาทำแค่ร้อยองค์พี่ได้มาเพียบได้ยังไง
ก็เอามา หาเป็นกรรมการประธานเนี้ย
อ่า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 
ก็หลวงปู่ก็ให้มามาแจกก็ไป
พี่รู้ไหมว่าพระตอนนี้มูลค่าหลายตังค์นะที่พี่แจกเข้าไป
เหรอ
ไปตามคืนมาเลยนะ
คืนได้ไง
ตอนนี้องค์เป็นหมื่นนะ
คืนไม่ได้แล้ว
เออองค์เป็นหมื่นนะตอนนี้เขาหากันนะพี่
ตอน ตอนนี้เหลือเหลือเหลืออยู่สององค์แบบ ไม่สวย
ไม่สวยเหรอ
เออสององค์
โอ้โหข้างหลังจะเป็นยันนะ
เออ
เออนั่นแหละใช่ใช่พระธรรมธาตุนี่
เออ
ใส่เหล็กไหลใส่ทุกอย่างเลย
เออ
ร้อยแปดเลยพี่
อันน่าเหลือ เหลือแบบไม่สวยสององค์
อ่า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 
สวยๆแจกพวกทำเขตอ่ะ
อ่า
มันเป็นประธานกรรมการให้แจกก็ไว้หมด
แปลว่าคนที่ได้ไปคือคนในบางกะปิใช่ไหมพี่ได้ไปเยอะ
อืม เยอะ
โอ้โหลูกศิษย์บางกะปิได้ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ
เออ
โอ้โหแน่นอน
เยอะ แจกก็หมดแหละ คือคือเขาร่วมทำบุญ
ครับ
เรา เราก็แจกให้
ตอนหลวงปู่เสียพี่รู้เรื่องไหม
ก็ไปเผามาเนี่ย
เผาท่านไอเผาที่ที่ที่วัดอะไรพี่
ไอ้แถวหนองบัวแดง
หนองบัวแดงตรงตรงถ้ำ
กองไอ้แยกไอ้สี่แยก หลังไฟแดงตำรวจอะ
อ่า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 
วัดนั้นแหละไป โคตรจะกดลบอยู่
ครับพี่
นั่นน่ะ
เผากี่วันเขาจัดงานกี่วันล่ะพี่แล้วถึงเผา
ก็ ไป ไปกันคืนนี้
อืม
ไปไปถึงเช้า เผา วันนั้นเลย
เหรอ
เออ
โอ้โหไปมี ใครใครบ้างนะอาจารย์มั่นมีใครอีกนะ
ไอ้พระพงษ์
พี่ทิพย์ ทิพย์ไปด้วยเหรอ
ทิพย์
อ่า
พระพงษ์
ครับ
ที่ทำงานเขต
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ พี่เอ
ครับพี่
โอ้ยถ้ารู้ก็เก็บไปเยอะแล้ว
พี่มันมีร้อยกว่าองค์มันจะเก็บไว้เยอะได้ไงพระทำนิดได้นิดเดียวเอง
เยอะสองรุ่น
สองรุ่นเลยเหรอ
เออ
โอ
อีกรุ่นห้นึ่งลงไอ้รุ่นแรกๆมัน มันไม่รู้สูตร
อ่าอ่า
ไอ้รุ่นสองหลวงปู่ประ ผสมไม่เนี่ยไอ้ เขาเรียกอะไรวะไอ
ท้รายแก้วขี้เหล็กไหลเหรอ่
ไม่ใช
น้ำมันตั้งอิ้วเหรอ
เออ แต่เหลือ
อ๋อ
แต่ไม่สวยอยู่สององค์
เข้าใจเข้าใจพี่เข้าใจฮะ
เสียดาย
พี่หลวงปู่เสกเดียวเหรอพระรุ่นนี้
ก็แก อยู่ที่นั่นแหละ
เสกในถ้ำเลยใช่ไหมพระรุ่นนี้พี่
อืม
โอ้โห
ก็พวกพีเอก็เอาพระในใบองค์หนึ่งประธาน
อ่าเอาพระประธานองค์ใหญ่
อยู่ใน
เอาไปไว้ในถ้ำเลยใช่ไหม
ถ้ำ ตอนนี้
มีคนเอาไปหมดแล้ว
พระ ไม้อ่ะ
อ่า
เออก็อยู่แถวนั้นบอกโยมเอ อา อาตมาขอได้ป่ะ
อืม
เลย คิดไปมากำกึ่งอยากจะไว้ อยู่ที่นั่นเพราะเราเชิญเขาไปแล้ว
อืมอืมอืม
ให้อยู่คุมอยู่ที่ถ้ำไง
สาธุพี่
แล้วพระไม้ขอไง
พี่ศรัทธาหลวงปู่สวงมากเลยใช่ไหม
เออ แต่อันนี่โลภเยอะ
เอ้ยเรื่องของเขา
ก่อนนั้นหลอนอยู่พักใครตามข้า
ปล่อยเถอะสาธุพี่
เออ